มีลูก
สองดอก นี่หากยาว
ดอกงามแฮง รอบต่อไปนี่มีอีกเด้อครับ ไปบ่เต็ม นี่ล้นแล้วเด้อครับ สวัสดีครับผม เดี๋ยวเจอกันอีกมื้อเด้อครับ เจอกันในป่าคือเก่าเด้อพี่น้องมื้อนี้ คือก็เป็นเขตของจังหวัดบุรีรัมย์คือเก่าเด้อครับ
สวัสดีค่ะ
เข้าป่านี่เก็บมาได้สักหน่อยหนึ่งพี่น้อง ได้เห็ดเผิ้งกับเห็ดไข่เด้อครับ นี่เห็ดอีหยังแน่บุนี่ คนก็หลายๆเด้อครับ คนหลายแฮง ย่างมาเจอเห็ดไข่ อู้ ดอกงามเลยครับ ดอกงามเลยเบิ่งพี่น้อง งามครับ เขียวปึ๊ดเลย มีลูกพร้อม เห็ดไข่
อุ้ย
เน่าแล้ว
เน่า
ดอกมัน ดอกนั้นจนเน่า
ดอกใหญ่ เห็ดไข่
เห็ดตับเต่าพี่น้อง ดอกใหญ่ดีเนาะ มีหลายดอกอยู่ จะดอกกำลังงามเลยเด้อครับนี่
มันนั่นคือบ่ออกเนาะ ดอกใหญ่ค่ะ ดุดดุด
เห็ดตับเต่านี่ต้องดุดจักหน่อยนะพี่น้อง ลังบ่อนครับ ลังบ่อนนี่ต้องดุดเอา ดุดก็คือมุดเลยครับ ลังบ่อนก็อยู่กลางแก้ง ไปหาเห็ด
ส่วนมากเขาจะอยู่นำอุ้มไม้
ไปหาเห็ดละโงกเห็ดไข่กับคนหลายแฮงพี่น้องเอ้ย <laughs> เลยบ่สู้ครับ ก็เลยมาหาเก็บเห็ดตับเต่า
ดอกใหญ่เลย
เก็บดอกนี้กัน เห็ดตับเต่า เพราะว่าเขาบ่รู้บ่อนมันออกเนาะ คือว่าผมรู้บ่อนมันออกนะพี่น้อง ก็เลยง่าย
เขาเคยออกบันได เขาออกบันนั้น
ดอกใหญ่แฮงเลยพี่น้อง อุ๊ย ตัวนี้เน่า เอ้ย คู่กันครับ สองดอกคู่กัน งามเลย
ใหญ่แท้
เห็ดนี่บ่ได้แก่เลยครับ
กำลังบานแล้ว
กำลังพอดีเลย เอาเห็ดไข่ขึ้นเทิงนี้ ทับเห็ดไข่ด้วย ทับเห็ดไข่ขี้แตกด้วยนะ อันดอกนึง เดี๋ยวสิมีอีกอยู่เด้ บ่ได้มีส่ำนี้เด้ ออกอยู่ในแฮงเด้อพี่น้องเอ้ย มีความชื้นแหน่เด้อครับ เพราะว่าฝนตกลงมา นี่มีหอดฮังมิ่มสองฮัง ฮังมิ่มแต่ว่ามันห่างฮังแล้วแหละ มิ่มสองฮังแต่มันห่างแล้วไง
มันห่างแล้ว
เออ อยู่ใกล้ๆกันเลย
บ่สามารถสิเข้าไปได้เด้อค่ะ
มิ่มสอง
เข้าไปได้ผู้เดียวพี่น้อง
ดอกงามๆเลยครับนี่ ไป ตัดขาเลย ตัดขาเลย ไปพี่น้อง ลุ้นนำกันต่อครับผม ไปหาเห็ดป่าคนหลายผลแล้วมาหาเห็ดน้ำหนองครับ ดีเลยแก
โอ้งามแท้ ดอกส่ำนี้กำลังงามเลย
กำลังพอดีเลย ไปหาต่อครับ ดอกเบลอบลาเลยพี่น้อง
เกือบเหยียบ
เมื่อวานนี้ นี่ก็มันแก่แล้ว
เห็ดตับเต่านี่มันเริ่มออกลาม
เริ่มออก
ไปทั่วทีปแล้ว
เริ่มสิออกหลาย เชื้อกระจาย บ่แก่เด้นี่ เห็ดกำลังพอดีเด้ แต่กำลังบาน
กำลังบานเนาะ
กำลังบาน เมื่อวานก็สิจุ่มๆครับ นี่เห็ดตัวนี้สิออกประมาณ 2 มื้อ 2 มื้อ 3 มื้อ
บานแต่ดอกบานนี่ คันเมื่อวานมาก็ได้จูมพอดีเลย
ดอกนี้กำลังงามเลยครับ แต่อยู่ในแฮงเด้อพี่น้อง เก็บยากจักหน่อย ใหญ่งามๆเลย ดอกงามเลยพี่น้อง งามเลยครับ
โอ้ ดอกมัน ดอกงาม
อิ ดอกใหญ่ครับพี่น้อง
แปดดอก
จะดึงยากอะแท้ สิได้เอาเสียมมาขุดเอาซะบ่นี่ เห็ดได้แล้ว หักเอาเลยครับ เบิ่งดอกบักใหญ่หนึ่ง
พี่น้อง ในอุ้มนี่ค่ะ แปดเก้าดอก แต่อยู่ในอุ้มทั้งในมา เฮ็ดจะได้ ดุด
ดุดแล้ว
ดุดอย่างเดียวเลยค่ะ นี่เขาออกนำอุ้มพุ่มใหม่เนาะค่ะ โอ้ เอากระตามาหน่อยสิว่า เบิ่งพี่น้อง
คุณนะ
ต้องดุด
เอามูลไกลๆกัน
มองไกลๆกัน สองดอก เออ หากยาวค่ะ
ไว้ก่อน วางก่อน
อยู่นำอุ้มใหม่เด้อค่ะพี่น้อง
อยู่ลึกแฮงพี่น้อง
สภาพเก็บกะบ่อันนี้ดอก พื้นที่บ่เอื้ออำนวยค่ะ ถ่ายทำยากคักพู้น
ดอกน้อยเอาไว้ เอาแต่ดอกใหญ่ เออ แต่ดอกงามแฮงเด้อพี่น้อง
เบิ่ง
งามเลยครับ
ตัดขาทางนอก
ใส่พี่ แต่ดอกกำลังงามเลย กำลังพอดีพอดีเลยครับ ดู
ดอกใหญ่ๆ
เออ อาจสิถ่ายยากจักหน่อยเด้อครับ เพราะว่าสถานที่บ่เอื้ออำนวยพี่น้องมื้อนี้ วันนี้มีแต่ดอกกำลังพอดีพอดีเลยเด้อครับนี่
ดอกใหญ่เนาะ
เออ แต่บัดแรกนี่สิอยากบานอยู่แต่ครับบ่เน่า ดอกนี้งามแฮง
เออ ถ่ายอยู่ทางนอก หอบหอบพี่น้อง โอ้ มันอีหมานค่ะ
ติดกระตาแล้ว โอ้ เจ้าที่เขาก็ เจ้าถิ่นเขาหวง ถิ่นเขาแฮง นก ฮ้องแซวๆอยู่
นกเขาสิวนเวียน บ่ไปไสดอกค่ะ เขาสิฮ้องจังซี่แหละ
นกเขาสิว่า
คนมา
นกเขาสิว่ากูสิเอาไปกินเนี่ยก็บ่ได้นะ
เขาหวงพื้นที่เขา โอ้ย
หล่นตะกร้าเลยครับมื้อนี้ หล่นย้อนว่าดอกใหญ่เนาะ
ดอกเขาใหญ่
งามเลยครับ
แกงใส่หน่อไม้เด้อพี่น้อง
เดี๋ยวไปเก็บอีกเด้อครับ ยังเหลือเด้อครับ
กับเมนูเนาะ ก้อยกะแซ่บ ผัด
ก้อยกับผัด ผัดใส่ใบโหระพาเนาะ
แกงใส่หน่อไม้ แกงเปอะค่ะ แซ่บ
ไป ก็จะมีสองดอกสามดอก
หมานแล้วพี่น้อง มางวดนี้หมานแล้ว อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย ไม้
ก็ไม้ผูๆ ดอก
อุ้ย ขาเขาใหญ่ เสียงคนมา
อู้ ดอกนึง งามๆ เลย เออ ล้นตะกร้าเลย สาธุพี่น้อง ล้นตะกร้าเลยครับ พอแล้ววะเฮา
พูนกระตา
งามเลยเด้อ ดอกงามครับ โอ้ กล้องมันซูมเลยครับ มันก็เลยไกลโพด นี่พี่น้องก็ว่าเต็มจนล้นเลยครับ ล้นที่ฮอดห่วงตะกร้าล่ะ หลายคัก อยู่ในพี่ครับ โอ้ย ดอกงามหลาย บุป่ามาเอา
บุป่าเขามาเอาพี่น้อง เนี่ยเห็นบ่ ใกล้ใกล้
ดอกใหญ่เลย
บุป่าหาแล้วพี่น้อง ดอกงามพุ้นเนาะ ดอกงาม เลยดุดเอา คันบ่เอาก็เสียดายค่ะ
บ่ก็เสียดายนะ
พอเอาได้อยู่
มันบ่แม่นดอกนี่ ดอกกำลังงามๆ เลย งามแฮง ใส่มีด เต็มจนล้น นี่ก็คือเต็มจนล้น เออ มันก็ได้มีดอกเดียว มันคือมีดอกเดียว
มันนี่กำลังออกมา มันนี่บ่เคยออกเลย
บ่เคยออกจักเทื่อเด้อพี่น้อง มันมีดอกเดียวครับ
กำลังออก ก็สิออกยับ ตอนนี้งาม
ออกต่ำๆ สิพี่น้อง
ป่าหญ้า
เออ รอบต่อไปนี่มีอีกเด้อครับ ว่าย่างมาบ่เคยเจอเนาะแถวนี้เนาะ บ่เคยเห็นมีจักเทื่อ
หล่นกับตาเลยนะ
โอ้ ล้นตะกร้าเลยพี่น้อง นี่ครับ คือคำโบราณเขาว่า ไหใหญ่ล้น ไหน้อยบ่เต็ม นี่ล้นแล้วเด้อครับ มื้อนี้ก็ถือว่าหมานแบบ
ฟุกๆ
โคตรๆเลยครับ หมานแบบโคตรๆ <laughs> หมานแบบสุดๆเลยเด้อพี่น้อง
หมานแบบสุดๆเลยค่ะ
เห็ดตับเต่านี่มายามใดสิบ่ค่อยพลาดหรอกครับ เพราะว่าผมรู้จุดที่มันออกเนาะ
ก็มาเลาะ
มาเลาะเบิ่ง เพราะว่าเห็ดพวกนี้มัน
ออกเรื่อยๆ
ถ้าฝนตกปุ๊บ ประมาณ 2-3 มื้อเขาจะออกเลยเด้อครับนี่ ทุกครั้งที่มีฝนลงมาครับผม แล้วก็ถ้าฝนตกชุกๆ เขาจะออกประมาณอาทิตย์หนึ่งออกครั้งหนึ่ง ออกเรื่อยๆเด้อครับ เขาจะออกแต่บ่อนเคยออกนะครับ ถ้าบ่อนบ่เคยออกนี่ พี่น้องบ่ต้องไปย่างหาเสียเวลาครับ มันบ่ออก เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อครับผม เพราะว่าไอ้เห็ดพวกนี้มันสิเป็นมีสรรพคุณทางยาเนาะ แต่เฮาก็บ่ฮู้ว่าเป็นยาหยังดอกครับ เพราะว่า
เป็นยาเห็ดตับเต่าว่า
เห็ดนี่บ่ได้แก่เด้อครับ แบบพอดีพองามเลย นี่ ที่ดอกบานๆนี่ก็บ่ได้แก่ครับ พอดีเลย
มื้อนี้หมานแฮงพี่น้อง
ครับ ไปเลาะเห็ดป่าก็ได้เห็ดตะไคร้มาสองดอก เอ้ย เห็ดไข่ครับ สองดอก สามดอก คนหลายโพดก็เลยมาหาเห็ดนำตับเต่านำข้างหนองพี่น้องก็หมานเลย เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมด้วยครับ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้
หลายโลอยู่
ขอบคุณที่คอมเมนต์มาเล่นนำกันครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่น้อง